กีตาร์โปร่งเสียงดีคุ้มค่าในงบ 4,000 มีทอนเป็นรุ่นอะไรมาดูกันครับ เราก็อยู่กับ Cort นะครับรุ่น AD810 เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ เปิดมาก็จะมีของแถมเป็นกระเป๋าอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มีประแจขันคอนะครับ แล้วก็มีหมุดกับหย่องล่างสำรองอีกอย่างละชิ้นนะครับ จบกันที่ของแถมแล้วนะครับ มาดูสเปคแล้วก็ตัว guitar กันนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาเป็นทรง Dreadnought 41 นิ้วนะครับ ไม้หน้าเป็น spruce ไม้ข้างไม้หลังเป็นมะฮอกกานี สเปคนี้ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ให้เสียงที่เพราะแน่นอนนะครับ ส่วนตัว guitar จะมาเป็นแบบเคลือบด้านทั้งตัวนะครับ ก็ดูแลง่ายแล้วก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะ โดยเฉพาะตรงส่วนคอ ราคาค่าตัวนะครับอยู่ที่ 3,990 บาท แล้วก็ของแถมตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้เลยเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ